สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ คาดการณ์ไลน์อัพเชลซี หลังเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ ทัพสิงห์บลูเชลซีเพิ่งจะเดินทางไปคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมาครองได้หมาดๆ แต่เป้าหมายหลักในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ พวกเขาอาจจะต้องไปลุ้นใหม่ในฤดูกาลหน้า หลังจากเวลานี้มีคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงถึง สิบหก แต้ม ด้วยเหตุนี้ทำให้มีข่าวว่าโทมัสทูเคิลหมายมั่นปั้นมือจะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีหน้าให้ได้ และพร้อมเดินหน้าเสริมทัพ ดึงดาวดังเข้ามาเพิ่มศักยภาพทีมในตำแหน่งที่ต้องการ โดยจะปล่อยบรรดาแข้งส่วนเกินอย่าง ลูเบน ลอฟตัสชีก รอสบาร์กลีย์ รวมไปถึงคอนเนอร์ กาลาเกอร์ ที่ย้ายไปคริสตัลพาเลซด้วยสัญญายืมตัว นอกจากนี้จะมีนักเตะตัวหลัก สาม คนที่กำลังจะหมดสัญญาทั้งอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ เซซ่า อาร์ตเปริกวยตา และอันเดรส คริสเตนเซน ซึ่งส่อแววที่จะต้องปล่อยออกไปแบบไร้ค่าตัว ถ้าหากนักเตะไม่ต่อสัญญา ขณะที่ สาม เป้าหมายหลักของเชลซีที่จะดึงเข้ามาเสริมทัพคือ ดีแคลน ไรซ์ มิดฟิลด์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่มีค่าตัวไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ส่วนกองหลังที่มีโอกาสได้ตัวเข้ามาเสริมทัพคือ ชูกุนเด้ เซนเตอร์แบ็กจากเซบียา และอดัมเวบเตอร์ จากไบรตัน ที่อาจตกเป็นเป้าหมายอีกคน ซึ่งถ้าเชลซีดึงนักเตะทั้งสามรายมาได้ ผังการเล่นจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ระบบ สี่ สาม สาม ถ้าหากทูเคิลเปลี่ยนมาใช้ระบบ สี่ สาม สาม ในตำแหน่งผู้รักษาประตู ยังคงเป็นเอดูอาร์เมนดี้ ส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นชูกุนเด้ ยืนจับคู่กับอดัมเวบเตอร์ โดยจะสลับกันลงเล่นกับเตียโกซิวา และมาลองซา โดยที่แบ็คทั้งสองฝั่งจะเป็นเบนชีเวล และลีเจม ขยับมาที่แดนกลาง ดีแคลน ไรซ์จะยืนทำหน้าที่ตัดเกม โดยที่เอ็นโกโรกองเต้จะมีอิสระในการเล่นเกมรุกมากขึ้น พร้อมกับเมสันเมาส์ที่จะคอยปั้นเกมรุก อยู่หลังสามกองหน้าที่จะเป็นคารัมฮัสซันโอดอย โรเมลูลูกากู และไคฮาแวต ระบบ สาม สี่ สาม เริ่มตั้งแต่ สามกองหลังจะเป็นชูกุนเด้เล่นร่วมกับเตียโกซิวา และอดัมเวบเตอร์ ส่วนเบนชีเวล และลีเจมจะขยับขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กสองฝั่ง ขณะที่คู่กองกลางจะเป็นดีแคลน ไรซ์จับคู่กับเอ็นโกโรกองเต้ และมีสามประสานในแนวรุกเป็น คริสเตียนพูลิสิต โรเมลูลูกากู และฮาคิมซีเยก ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ